สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อุ๊ชิตับใส่ ลอบปูนะครับผม ใส่เมื่อคืนนะครับ ก็เลยไม่ได้มา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับผม ก็เลยจะพามายามตอนเช้าเลยนะครับผม มาดูว่าลอบปูของผมนะครับ จะ มีปลาเข้าไหม แล้วก็จะมีกบเข้าไหม เป็นพิเศษ <laughs> ใส่ทีเดียวได้
ปูเข้าไหม
สามอย่างเลยครับ ทั้งปู ทั้งกบ ทั้งปลา นี่พี่น้อง นี่ครับปู ยิงเยอะแยะเลย โอ้ย มีบ่หนู โอ้ อะไร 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 โอ้ย มีปูตัว มีปู แต่หลายบ่หลายบ่รู้ครับผม นั่น <laughs> เห็นไหม ปูเข้าดีดี <laughs> พี่น้อง นู่ นู่ <laughs> มา นี่ เอาพรีเซนเตอร์ แล้วยืนถ่ายดูครับ ปูเข้าเป็นกิโลเลยนะครับผม พี่น้องเอ้ย ดู ลอบปูผม อันนี้ครับ มากับอาจารย์คงกระโด เห็นปูไหม ปูเยอะเลย อันนี้คือหลังแรกนะครับผม มีสองหลังนะครับ อันนี้ เป็น ลอบยาว <laughs> จะได้ละ สุดยอด สุดยอดนะครับ ลอบปูของอุ๊ชิตับ หมานนะครับผม <laughs> ฮะ นี่ครับ เป็นกิโลเลยนะครับ นี่ ไซส์แบบตำส้มตำทั้งนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ
ไปด้วยพ่ออุ
มา เดินมา อีกหลังหนึ่งอยู่ทางนู้นครับผม ก็ผมมีเคล็ดลับนะครับ สูตรการ ใส่ลอบปูนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวมีโอกาสก็ จะมาทำคลิป ให้ชมเนาะว่า ใส่แบบไหน เอาอะไรเป็นเหยื่อนะครับผม มา จารย์คง เดินมาเร็ว อู้ เสียงปลาครับ เตรตรอด เตรตรอด ปลาค่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำแห้ง ฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าหลังนี้นะครับ หมานบ่หมาน เผื่อมีกบเข้าด้วย บางทีก็มีฟลุกนะครับ มีกบมีปลาเข้านะครับ ลอบปูนะครับผม นะพี่น้อง นี่ โอ้นี่บ่หมานเลย ใส่น้ำตื้นไปนะครับผม อันนี้ไม่เข้านะครับผม นี่พี่น้อง
เห็นปลาตัวนี้
อันนี้ไม่เข้านะครับใส่น้ำตื้น จริงๆแล้วเราต้องใส่ ให้จมน้ำนะครับผม ให้จมน้ำไปเลยเดี๋ยวอุชจับจะใส่ หลังนี้ไว้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการใส่เด้อ วิธีการใส่ จานคงรออยู่นู่นเด้อ เดี๋ยวหา ตรงไหนที่น้ำลึกๆนะครับผม นี่ครับเหยื่อก็นี่ครับเราใช้ปลานะครับผม เอามาสับเอามาบด โอ้พี่น้องติดทางนี้กลัว อย่างเดียวนะครับคนเขาจะ มาซิวรอบเราไป นี่ครับวิธีการก่อนครับเวกไปเลย นี่นะครับผม โอ้อาจารย์คงช่วย อาจารย์คงมาลงทำไมมันจมมันจม มันจมโอ้ อาจารย์คงอยากช่วย นี่ครับวิธีการก็นี่ครับวางไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวปูเขาจะเดิน ไต่ เข้ามากินเหยื่อ นะครับผมนี่
โอ้ เห็นปูตัวนี้ เอาปู
ฮะ นะครับ ตัวนั้นใส่น้ำตื้นไปครับผม จริงแล้วผมใส่ เน้นกบนะครับผม <laughs> เน้นกบด้วย ก็เลย ปูไม่เข้า เดี๋ยวพาไปดูผลงานครับผม ผลงานนะครับ เต็มไปหมดเลยปู โอ้ยหลังนี้เข้าดีๆเลย พี่น้อง ดูครับ เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งมั้ง
ไหนปลาช่อน
ช่อนอยู่ข้างล่างเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเลย
ปลาช่อนจะกินมันไหม
สุดยอดนะครับผม ลอบปูวันนี้สุดยอดครับมากับอาจารย์คง เห็นปูไหมปูเยอะแยะเลย
เห็น
ก็เดี๋ยว
ปลาช่อนปู
ยุสตับขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วใครสนใจสั่งทำลอบดักปลาหรือลอบ ปูก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องนะครับเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ